สวัสดีค่ะ พี่น้อง พ้อกับใหม่ศรีมณีเด้งอีกแล้วเนาะจ้า ชาวนานอร์เวย์ Channel พี่น้องจ้า มื้อนี้ใหม่ศรีสิพามาเว้าพื้นฝรั่ง <laughs> ใหม่ศรีสิพามาเว้าพื้นฝรั่งเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ เว้าพื้นหาเว้าพื้นเข้าอยู่อันข้างๆโฮมโรงงานนี่ล่ะ หาหม้องนั่งกันเด้อพี่น้องนั่งได้เนาะ คือบ่มีหม้องนั่งล่ะ อ่ะเสียงเด็กน้อยกะปานนั่น สู สุพากันเฮ็ดอีหยังกัน นั่งนี่หมีขี้มาบ่เนาะบัดนี้ อื้อ นั่งบนพื้นนี่ล่ะ <laughs> เนี่ยใหม่ศรีสิพาเว้าพื้นฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ ฝรั่ง นอร์เวย์ ขี้เหนียว ประหยัดหรือคิดไม่เป็นเนาะจ้ะเนาะ หรือแค่บ่รู้จักคิดจั่งซี้หั้นนะ เนาะ เดี๋ยวใหม่ศรีสิมาเว้าให้ฟัง อันนี้ ก็ขอใช้นามสมมุตินะจ๊ะเนาะ คือยกตัวอย่างเรื่อง แต่มันก็เรื่องจริงนั่นแหละ <laughs> ขอใช้นามสมมุติเนาะจ้ะเนาะ เอา เอาเป็นนางสาวไทยกับนายฝรั่งก็แล้วกันเนาะจ้ะเนาะ คือมีโรงงานโรงงานหนึ่ง แล้วก็ มีนางสาวไทยอ่ะ เป็นกาในฝูงหงส์ทำแกมเขาอยู่คนเดียวพี่น้อง <laughs> เอาไทยผสมลาวนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ อืม คือมีนางสาวไทยน่ะ ทำ ทำอยู่ที่ อ่า ทำอยู่ที่ โรงงานนั้นน่ะคนเดียวเนาะจ้ะเนาะ แล้วนอกนั้นก็จะมีพวกนายนายฝรั่ง เนาะ สิบคนสิบเอ็ดคนก็จะมีนายฝรั่ง แล้วสาวไทยอ่ะ นางสาวไทยอ่ะทำอยู่ที่นั่นมานานจ้าพี่น้องสิบกว่าปี ก็รู้เนาะนิสัยคนไทยเราคือ มี การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน เนาะจ้ะเนาะโอบอ้อมอารีชอบทำกับข้าวโน่นนี่นั่นเนาะจ้ะเนาะ เวลามีเทศกาลมีงานมีอะไร นางสาวไทยก็จะ ทำกับข้าวให้เพื่อนๆกินที่โรงงานให้พวกนายฝรั่งกินเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า ส่วนมากอะจะเป็นแต่ผู้ชาย แล้วมีมีนางสาวฝรั่งอยู่คนหนึ่ง ซึ่งไม่ถูกกันกับนางสาวไทย <laughs> เพราะว่าเพราะว่านางสาวฝรั่ง จะเห็นแก่ตัวเนาะจ้ะเนาะคือนางจะเห็นแก่ตัวคือบ้านเฮาภาษาอีสานก็ขี้ถี่มักม่วนนะพี่น้องจ้ะ <laughs> เอ้ยแล้วนางนางสาวฝรั่งก็จะชอบเอารัดเอาเปรียบเวลาทำงานก็จะ เวลาทำงานนางสาวฝรั่งก็จะมีแอบแอบมี วิ่งโน่นวิ่งไปหากงหากิ๊กเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง <laughs> ซึ่งก็ไม่ถูกกันกับนางสาวไทยเพราะนางสาวไทย เป็นคนตรงคนซื่อแล้วก็ขยันทำงานแล้วนางสาวไทยเวลามีอะไรนางสาวไทยก็จะใส่พังคือไม่อ้อมค้อมและไม่ตอแหล <laughs> อ่ะมาเข้าเรื่องดีกว่า นี่ก็นิสัยนางสาวฝรั่งเนาะก็เออก็รู้แหละว่าขี้เหนียวมักได้อะไรยังไงก็ไปละ แต่ คือนายฝรั่ง ใช่ไหมนายฝรั่ง เวลานางสาวไทยทำกับข้าวกับน้ำอะไรยังไงโน่นนี่นั่นมาเป็นสิบกว่าปี นางสาวไทยก็ไม่เคยเอาเงินกับเขาไม่เคยอะไรยังไงเนาะไม่เคยคิดตังค์ไม่เคยปีหนึ่งนางสาวไทยก็จะหาโอกาสทำอยู่ประมาณสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งนี่แหละจ้ะพี่น้อง ทีนี้ ที่ว่าขี้เหนียวหรือคิดไม่เป็นเพราะอะไร คือนางสาวไทยก็ไม่ได้อยากได้อะไรจากเขาหรอกพี่น้องคือตอนนั้นนางสาวไทย เมื่อปีนี้แหละนางสาวไทยอายุสี่สิบปีเต็ม คือสี่สิบปีเต็ม ฝรั่ง เขาก็จะเห็นความสำคัญคือสามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้าอะไรประมาณนี้เนาะก็คือแบบ เออฝรั่งเขาก็จะเห็นความสำคัญ แต่นางสาวไทยก็ทำกับข้าวมาให้กินอะไรเลี้ยงฉลองปกติธรรมดาแหละ แต่รู้ไหมว่า แม้แต่ช่อดอกไม้ช่อเดียว ไวน์ขวดเดียวนางสาวไทยก็ไม่ได้จากนายฝรั่งพวกนั้นเลย พี่น้องว่า เขาไม่รู้จักคิดไหมเขาคิดไม่เป็นไหมหรือว่าเขาแค่แบบ แค่ไม่รู้แค่ไม่รู้หรือว่า แค่ไม่รู้หรือว่าคุณขี้เหนียวคุณประหยัดถ้าประหยัดหรือขี้เหนียวมันก็ไม่ได้แบบ อะไรมากมายจะขนาดนั้นก็แค่ ออกเงินกันคนละยี่สิบสามสิบคนสิบคนใช่ไหมมันก็ได้สองสามร้อยดอกไม้หนึ่งช่อ ก็เนาะดอกไม้หนึ่งช่อ นี่แหละ มันก็ไม่แบบเสียมารยาทจนเกินไปใช่ไหม คือ สี่สิบปี คือนางสาวไทยคนนั้น ก็มีนอยนอยนิดนิดแหละ น้อยใจนิดนิดแหละว่าทำไมนายฝรั่งเพื่อนร่วมงานเขาไม่เห็นความสำคัญตรงนั้น ทั้งที่นางสาวไทยก็ทำกับข้าวกับน้ำอะไรเยอะแยะมากมายมาให้เขาเนาะ เพื่อนๆจ๊ะ พี่น้องจ๊ะ พี่น้องคิดว่าจังใดเอา เขาขี้เหนียว เขาประหยัด หรือว่าเขาเป็นผู้ชาย แล้วเขาคิดไม่ได้ถึงจุดนี้ จุดที่ละเอียดอ่อนตรงจุดนี้พี่น้อง นะ อ่า ผู้ใดมีความคิดแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ในเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแต่ไม่แต่แต่แต่ใหม่ศรีก็คิดว่าเขาแค่แบบ เขาแค่ไม่รู้จักหรือเปล่า เขาแค่คิดไม่ได้หรือเปล่าว่า ว่าเขาต้องแบบความว่าเขาต้องเออมีอะไรนิดๆหน่อยๆให้นางสาวไทยนะ อะไรประมาณนี้นะพี่น้อง เนาะนี่คือคิดบวกเนาะเผื่อที่เราจะทำงานด้วยกันไปได้นานๆ <laughs> โอเคพี่น้องจ๋าเมื่อนี้ใหม่ศรีก็มาเว้าพื้นฝรั่งนอร์เวย์ซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวไผมีความคิดเห็นจังใดกับใต้คอมเมนต์ให้ใหม่ศรีในเด้อจ้าพี่น้อง จึงใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจใหม่ศรีในเด้อพี่น้องจ๋าซ้ำนี่แหละไปแล้วสวัสดีค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งพร้อมพี่น้อง ติ๊งติ๊งติ๊งไปแล้ว